นี่ก็กินแต่ตับผู้เชี่ยวชาญด้านการกินตับนะครับ
แต่ตับอร่อยจริง กินแต่ตับเนี่ยแหละ
สวัสดีครับก็อยู่กับผมที่ช่อง APC Channel เช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่ร้าน Oniku Shabu นะครับเป็นร้านที่อยู่แถวแถวบกสเก่านะครับถนนจตุจักรครับเป็นร้านเปิดใหม่ ก็ยังไงเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าจะมีอะไรกันบ้างครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างในร้าน Oniku Shabu แล้วครับวันนี้ค่อนข้างจะคนเยอะไปนิดนึงครับเป็นวันแรงงานนะครับก็ขายตามมีตามเกิดนะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยจะให้อิงเป็นคนแนะนำครับเอาอิงแนะนำราคา
ค่ะในส่วนของราคานะคะ ก็จะมีราคา 259 นะคะ จะเป็นแบบเซตธรรมดาเนาะแล้วต่อมาค่ะจะเป็นเซต 359 เป็นชุด deluxe ค่ะ ชุดนี้นะคะจะมีเพิ่มในส่วนของชีสนะคะ ลูกชิ้นชีสลาวาค่ะ แล้วก็เซตสุดท้ายนะคะ จะเป็นพรีเมียมค่ะ จะราคาอยู่ที่ 599 บาทนะคะ ก็สามารถเลือกทานได้ทางร้านเลยนั่นเองนะคะ ก็จะมีเนื้อด้วยค่ะ เป็นแบบเกรดพรีเมียมเลย
เป็นหมูผมชีสนะครับ อันนี้ลวกในกระชอนนะครับ เสร็จแล้วก็พอกัดออกมามันจะเป็นชีสไหลออกมาเป็นลาวาเลยนะครับ ลูกชิ้นชีสนะครับ เนื้อปลาซาบะครับ เนื้อปลาแซลมอนชาบูนะครับ ไข่แมลงภู่นิวซีแลนด์ครับ เกี๊ยวหมูนะครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวปลานะครับ จากเจ้าดังจากสุราษฎร์นะครับ เส้นอูด้งครับ แล้วก็ชีสครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
คุโรบุตะ สันเข้าเบคอน แถมกระดูกอ่อนที่หมักโชยุรวมกับมิริน น้ำมันงาหน่อย น้ำตาลเล็กน้อยทำให้หวานและน่ากิน นี่คือโปรตีนที่ช่วยให้เราแข็งแรง ก่อนกินเตรียมเตาถ่านตั้งไฟให้ร้อน ปล่อยให้ไฟหมดก่อนแล้วค่อยพูด
ครับนอกจากจะเป็นหมูชาบูอะไรแล้วนะครับเป็นของสดแล้วก็ยังมีออเดอร์เป็นของทอดอะไรอย่างนี้ด้วยครับซึ่งผมคิดว่าโอเคมากๆครับอร่อยด้วยครับ
อันนี้เป็นหมูห่อชีสนะคะ ทางร้านบอกว่าวิธีการกินเนี่ย ต้องใส่ในกระชอนนะคะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายแค่กินชาบู ไม่ต้องคิดอะไรมากมายแค่กินชาบูไม่ต้องคิดอะไรมากมา แค่กินชาบู ไม่ต้องคิดอะไรมากมายแค่กินชาบู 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 แค่ออกไปทำอะไร
เป็นไงบ้างครับพี่เมื่อกี้นี้จัดไปเป็นไงบ้าง
กัดไปชีสพุ่ง
ชีสพุ่งออกมาเลยเหรอ
พุ่งดิ <laughs> พุ่งไม่ได้ ไอ้แต่มันอร่อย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  ตับแม่งก็หวานมากหวานดีแบบว่าต้องลวกนะลวกแบบ แป๊บๆอ่ะ
นี่มันแข็ง
อย่าให้มันแข็งมากให้มันอ่อนๆอยู่ ให้เราเห็นว่าเนื้อยังแดงๆหน่อยนึง แม่งเด็ด
อันนี้ก็จะลองทำแบบพี่คิวเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวขั้นแรกพี่คิวบอกว่าให้ลวกตับลงไปก่อนนะครับ อันนี้พี่คิวจะค่อนข้าง เก่งเรื่องการกินตับนะครับก็เลยต้องทำตามแกนะครับ <laughs> ไม่ต้องสุกมากครับพี่
เอาให้มันแบบว่าเราคีบได้ให้มันแบบว่าเอาชีสไปวางได้
โอเค
พอแล้ว
อุ้ย
ห่อ
แล้วก็เอาชีสห่อข้างในใช่ไหม
เออ
แล้วชีสมันจะไม่ไหลออกเหรอ
แล้วเห็นที่พี่ทำมันไหลไหมอ่ะมันก็เกือบไหล
โอเคโอเค
ขอคีบดีๆนะ
ผมใส่เยอะไปปะวะ
เอามือทำก็ได้มือทำเลย
เอาอย่างนี้แหละเอา
สักแป๊บให้ดูชีสมันเริ่มละลาย
ชีสกระเด็นหมด
ชีสมันกระเด็นออกหมดแล้ว
อันนี้ให้เขาเก็บได้ไหม
ได้แล้วมั้งเหรอ
ได้แล้วได้แล้วยืดแล้วยืดแล้วยืดแล้ว
เอาดิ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 
ผ่านเลยครับส่วนเรื่อง reaction นี่ก็พี่คิวพูดไปแล้วผมจะไม่พูดซ้ำนะครับ <laughs> เหมือนกันเหมือนกันความรู้สึกเหมือนกัน
มีศิลปะก็ได้ไหม
ก็นี่ก็กินแต่ตับผู้เชี่ยวชาญด้านการกินตับนะครับ
แต่ตับอร่อยจริงกินแต่ตับเนี่ยแหละ
แม่งมาร้านนี้มั้งแดกแต่ตับอย่างเดียวแล้ว
ใช่ตับอร่อยเนาะ
ไอ้เหี้ยตับหาย
ดีอ่ะ
อันนี้นะครับเป็นเกี๊ยวเจ้าดังของสุราษฎร์นะครับซึ่งทางร้านมีมาให้เราถึงที่ภูเก็ตนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปถึงสุราษฎร์นะครับเขาก็มีให้นะครับ กินยังไงวะอิง
กินได้เลยเกี๊ยวปลาลวกธรรมดา
ลูกธรรมดาใช่ไหม
อีกหาตับหน่อย
อันนี้นะครับเป็นปลาซาบะนะครับซึ่งอยู่ในเซ็ต deluxe เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้เขารับมาสดวันต่อวันนะครับไม่มีการที่จะแบบว่า ค้างคืนนะครับเพราะว่ามันเป็นของทะเลเนาะมันต้องสด ถ้าไม่สดนี่ก็ไม่อร่อยนะครับ
พลิกไปพลิกมาย่างเธอจนเกรียมน้ำมันหยดซูซาคุณหนูจ๋าฉันสัญญาจะเคี้ยวเธอเบาๆเข้าปากแล้วรอให้เธอละลายนี่คือพาราไดซ์ที่อยู่ตรงหน้าเราขอบคุณจริงๆที่ยอมล้อมละลายไปกับลิ้นเรา พักไว้ก็เด็ด สันในก็นุ่ม คู่กับสลัดที่ชุ่มไปด้วยซอสงา dressing น้ำมันงาหน่อย น้ำตาลเล็กน้อยทำให้หวานและน่ากินนี่คือโปรตีนที่ช่วยให้เราแข็งแรง ก่อนกินเตรียมเตาถ่านตั้งไฟให้ร้อน ปล่อยให้ไฟหมดก่อนแล้วค่อยพูดว่า จับเธอมาปิ้งพลิกไปพลิก
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับร้าน Oniku Shabu นะครับสำหรับผมนะครับสิ่งที่พลาดไม่ได้ของที่นี่เลยนะครับก็น่าจะเป็นปลาซาบะนะเนื่องจากปลาซาบะที่เนี่ยสดมากครับแล้วก็มันไม่เหมือนปลาซาบะที่อื่นอ่ะต้องลองมากินเอง สำหรับอิงห้ามพลาดอะไร
ชอบเป็นออเดิร์ฟอะค่ะ เป็นปลาทอดทอดกรอบเลยน่าจะเป็นปลาหิมะไหมอะอร่อยค่ะกรอบ
นี
เป็
อร่อย
่ด้วยเนี่ยตับหวานตับหวาน
นปลาดอลลี่ ของพี่คิมเป็นตับหวานใช่ไหม
โคตร โคตรเด็ดเลยอะลวกลวกแบบพอประมาณนะ แล้วซัดเข้าไปแล้วจิ้มน้ำจิ้มนิดนึง
ผู้เชี่ยวชาญด้านการกินตับ
โคตรอะโคตร
และสำหรับตอนนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆ จากทางร้านมาบอกต่อนะคะสำหรับใครที่มาเช็คอินที่ร้านนะคะ ถ่ายรูปเช็คอินที่ร้านจะมีส่วนลดท่านละ20 บาทนะคะ ต่อหนึ่งท่านค่ะ และนอกจากนี้นะคะ วันเกิดค่ะเพียงท่านใดนะคะ ที่แสดงบัตรประชาชนนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ค่ะทานฟรีนะคะสำหรับคนที่มาทานในช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะ ก็ได้รับมา 4 คนค่ะ จ่ายเพียง 3 คนนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ทางร้านก็ยังมีเมนูพิเศษค่ะ เป็นปูอัด阿拉สก้านั่นเองนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจก็สามารถมาทานได้นะคะ มาลองชิมมาลองทานได้ ก็ที่ร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่บขสเก่าภูเก็ตนั่นเองค่ะ หรือไม่รู้จักก็จะเป็น
ท้ายรถเก่าท้ายรถเก่าไม่ใช่บสเก่าท้ายรถเก่า
ตลาดท้ายรถ ใช่ อ๋อพูดผิดพูดผิดขอโทษค่ะ เป็นท้ายรถเก่าภูเก็ตนั่นเองนะคะ
มึงฟังดูเป็นทางการจังวะจ้องกู
เอา
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าอยากให้เราไปรีวิวร้านไหนอีกแล้วก็คอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ
เยี่ยม
วันนี้มีตัวละครเยอะ
มึงแบบเออเออมากเลยอ่ะ